ได้รถไฟฟ้าจีนใช่ไหมคะ อยากได้รถไฟฟ้าญี่ปุ่นใช่ไหมโจทย์ในใจของคุณมีเท่านี้ใช่ไหม แต่มันจะหาซื้อยังไงล่ะ นี่ไงคันนี้เลยค่ะ NISSAN LEAF นะคะ ตัวนี้เป็นตัวรถไฟฟ้า EV แท้ 100% Leaf ทุกคันผลิต 2019 ทุกคันเป็นรถนำเข้า แต่คันนี้จดทะเบียนปี 2021 ที่มาเป็นของบริษัท EV มีพัฒคันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าโลเท่านั้นค่ะทำไมไมล์น้อยจังก็เพราะต้องบอกเลยค่ะว่า EV มีพัฒเนี่ยนะคะเขาเปิดให้องค์กรรัฐต่างๆเช่า และคันนี้ออกห้างล้าน4ล้าน5ฟังไม่ผิด ออกห้างร้าน4ล้าน5ค่าเช่าต่อวันแพงมากก็เลยไม่มีคนเช่านั่นแหละ อันนี้ทฤษฎีง่ายๆเลย เดี๋ยวหลายคนจะสงสัยว่า เอ๊ะ รถมันมายังไง คันนี้เป็น NISSAN LEAF ปี 2019 ค่ะ แล้วก็ได้จดทะเบียนรู้สึกจะปี 2021สำหรับเจ้าคันนี้เลขไมล์15,000 โล ชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ 320 กิโลค่ะ คันนี้เป็นรถไฟฟ้าสไตล์ญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะเซ็ตเหมือนรถญี่ปุ่นที่เราใช้แบบปกติ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างรูปทรงทุกคนลองดูดีๆนะ รูปร่างรูปทรงเอกลักษณ์ภาพลักษณ์มันอะจะไม่เหมือนกับรถไฟฟ้าจีนและจะไม่เหมือนรถไฟฟ้าคันอื่น จะเหมือนรถญี่ปุ่นทั่วไปนะคะแล้วก็จะมีความใหญ่ด้วย body size เนี่ยให้ใหญ่แล้วก็ยาวกว่าแจ๊สอีกด้วยซ้ำค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องห่วงเลยสามารถขนของสามารถนั่งได้สบายๆเลยนะคะคันนี้หัวชาร์จมีสายตัวแปลงให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถใช้ชาร์จได้ตามปกติในชีวิตประจำวันเลย ทุกคนเชื่อไหมว่าลูกค้าโบมาซื้อ Leaf เยอะมากๆเหมือนกันเป็นรถไฟฟ้าที่เขาเรียกว่ามันไม่ได้อยู่ในกระแส แต่เป็นรถที่หลายคนอยากได้กันสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เพราะว่าเจ้าคันนี้เนี่ยมันมีในเรื่องของตัวรถแล้วก็การเซ็ตช่วงล่างอะไรต่างๆ มาเหมือนรถน้ำมันแบบญี่ปุ่นเลย เพราะว่ามันเป็นสัญชาติญี่ปุ่นนะใช้ระยะเวลาการผลิตแบบนานมากๆ เพราะฉะนั้นมั่นใจคุณภาพได้เลยค่ะแบตเตอรี่รับประกันโดยศูนย์บริการนิสสันอยู่แล้วนะคะ ใครอยากได้คันนี้ค่ะ วันนี้หน้าป้าย 597,000 ไม่ขายสำหรับลูกค้าจัดไฟแนนซ์เท่านั้นเอาไปเลย 500,000 บาทถ้วนผ่อน 9,000 ตลอดสัญญาค่ะ รถไฟฟ้าสัญชาติญี่ปุ่นไม่ใช่สัญชาติจีนนะ แล้วก็ที่สำคัญ body อะไรต่างๆเนี่ยได้ดูแบบดูสไตล์เป็นเหมือนรถน้ำมันเลย ชาร์จหนึ่งครั้งไม่ได้ 320 โล กับงบผ่อน 9,000 ตลอดสัญญาเงินออกรถไม่ต้องใช้ ใครสนใจคันนี้ทักมาเลยจ้า